ก็ ตอน ทำงานจริงๆก็แนะนำว่ามี face shield มีแว่นตาอะไรนะครับ ตอนนี้ FarmerBoy จะลองเฉยๆ ไม่ได้ทำงานจริง ให้คุณแม่บ้านลองใช้ดูครับ ถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยว วิดีโอนี้ FarmerBoy พามาดูไอ้เครื่องตัดหญ้า แบบ ใช้แบตเตอรี่ครับ เห็น คุณแม่บ้านบ่นครับหญ้ารกครับ ตอนนี้คือที่ Extragarden ครับ นี่ หลังบ้านนู่นครับที่สวน เละหมดเลยครับ หญ้ารกมากครับ หน้าฝน ข้างๆบ้านนี้ก็ รกหมดแล้วครับ
อเมซอน
เดี๋ยว <laughs> วิดีโอนี้ FarmerBoy สั่งซื้อมาให้คุณแม่บ้าน คุณแม่บ้านบอกว่าอยากตัดเองว่างั้นก็เลย <laughs> เดี๋ยว สั่งจากแพลตฟอร์มออนไลน์มาครับ มาดูกันว่ามันได้อะไรมาบ้าง อันนี้คือไอ unbox เลยนะครับ แกะกล่องใหม่ๆเลย ตัวราคา FarmerBoy จำไม่ได้ครับ เดี๋ยวค่อยดูในลิงก์แล้วกันนะครับ อันนี้คือ ของมาใหม่ๆเลย ได้อะไรบ้างเอ่ย นี่ ตัว
ไม้ดำหญ้า
เครื่องพร้อมกับมอเตอร์ครับ มีอะไรอีกคุณแม่ ด้ามจับ สายชาร์จ
แล้วก็แบต
แกะออกดูสิ มันเป็นอะไร
ก้อนแบตสองก้อน
เป็นแบตเตอรี่2 ก้อน
ใช่
แล้วก็หูใบนี้ ก็ดูแล้วค่อนข้างจะอันตราย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ากาดมัน protect ดีไหม แล้วก็มีชุดใบ
มันได้มาแค่ ใบเดียวใช่ไหม ห่านสองก้อน
ผ่าน2ก้อน ลองแกะออกมาดูก้อนหนึ่ง อันนี้ FarmerBoy สั่งมาแบบมีแบต2ก้อน ไม่รู้ว่าแบบนี้จะเช็คแบตเตอรี่ได้หรือเปล่า เช็ค แบตเตอรี่ไม่ได้ ก็ เดี๋ยว FarmerBoy ลองประกอบดูก่อนครับ manual ก็มีมา น่าจะไม่ยาก กลางดู manual สิ ใส่อะไรบ้าง อ๋อ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยว FarmerBoy เป็นคนประกอบครับ ให้คุณแม่บ้านถ่ายให้แล้วกัน อันนี้แกะเลยนะ
แกะเลย
จะทำเป็นหรือเปล่า
<laughs> <laughs>
อันนี้น่าจะใส่ที่จับตรงนี้ถ้า
น่าจะ
เข้าใจไม่ผิดเดี๋ยวดูท่าก่อน
ใช่ใช่มันต้องจับสองมือ
โอ้เกือบน็อตหล่นหาย ได้ปะเนี่ย อันนี้ดูกันแบบเม็ดเล่ไปเลยนะครับไม่มีการ ไม่ตัดต่อแล้วกัน
ไม่มีสคริปต์
<laughs> เพราะว่า ซื้อมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ยังไง ลืมไปแอบดูวิดีโอการใช้ แต่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะอันตราย เรายังไม่ได้ชาร์จแบตไว้ก่อนเดี๋ยวงั้น test แบตเตอรี่ของเครื่องก่อนเลยแล้วกันครับ นี่แบตเตอรี่ คุณแม่บ้านก็น่าจะใส่ได้ นะดันเข้าแล้วก็มีที่กดตรงนี้ด้วยนะครับที่ล็อกแบต ดันเข้ามาระยะหนึ่งแล้วก็กดด้วย นี่มันก็อยู่แล้วไม่รู้ว่ามีแบตหรือเปล่าเดี๋ยวลอง test ดูก่อนครับ เดี๋ยวมันจะ หลุดมาใส่ โหฟังเสียง มันมี safety ด้วยครับต้องกดนี้ด้วยแล้วค่อยจะกดนี้ได้ครับ แสดงว่ามีแบตอยู่ เดี๋ยวเพื่อเป็นการ safe ครับ เผื่อเราไปพลาดตอนใส่เราต้องชักแบตออกก่อน เดี๋ยวจะลองใบแบบนี้เลยแล้วกันใบแบบ
เขาให้มาสองแบบ
ใบมีดอ่ะ โห คมนะเนี่ย น่ากลัวจัง มีทิศทางไหม
ได้ใส่ถุงมือ
ไม่มีครับ ใส่การ์ดก่อน <laughs>
<laughs>
การ์ดก็เป็นแบบล็อก ฟึบ ต้องหาล็อกมันก่อน มันจะมีล็อกของมันอยู่ครับแล้วก็เราก็หมุน มา เลือกไว้โปรเทคตัวเอง ตรงนี้น็อตอันนี้มันเอาไว้อะไร ไว้กันประมาณนี้ ของที่ให้มาก็ประมาณนี้ครับ FarmerBoy ก็ลองใส่ดูก่อน อ๋ออันนี้เป็นใบมีดเหมือนกันนะครับแต่เป็นใบพลาสติกตัดหญ้าอ่อนๆได้มาทั้งหมด5ใบเลยครับ ไว้เปลี่ยนแต่ วันนี้ FarmerBoy จะพาลองใบมีดแบบนี้ดูก่อน ใบมีดแบบนี้ได้มา2ใบครับแล้วก็แบบเป็น เหมือนกับเลื่อย ตัดไม้ตัดกิ่งไม้อีกอันนึง มีลูกบล็อกมาด้วย FarmerBoy ว่าลืมอะไรสักอย่างนะ นี่ปะ
ใช่ตอนที่ลองแบตไง
มันต้องคุมอันนี้ปะ ลองแบบนี้ก่อนเหรอ ไม่น่าใช่
ไม่รู้ตอนที่แกะออกตอนพี่ริใส่แบตอะ
เอาตรงๆคือ ไม่เป็นเหมือนกันครับ
มันใช่ไหมล่ะมันใช่ไหมล่ะ
ถ้าใส่ลองอย่างนี้ไม่ ลองอย่างนี้ไม่น่าใช่ อ๋อมันเอาใบมีดใส่นี้หรือเปล่า นี่ โธ่ปะโธ่ทำไม่เป็น มันจะหลุดไหมเนี่ยน่ากลัวจัง นี่ไง โทษทีนะครับเดี๋ยวดูแมนนวลอีกทีที่แมนนวลทำไม ไม่มีอะไรบอกเลย แต่พอดีเรา เป็นช่างอยู่เราก็เลยพอที่จะ ดูไปได้ ถูกแล้ว แมนนวลก็ดูยากยาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับคือ ถ้าคุณผู้หญิงก็ถ้ามีคุณผู้ชายอยู่ด้วยก็ให้คุณผู้ชายประกอบแล้วกันคุณผู้ชายน่าจะมีความเป็นช่างมากกว่า ชา แน่นดีแล้ว
แน่นหรือยัง
แน่นแล้ว เอา ตรงนี้มันตรงไหนอะ ไม่เห็นมันมีบอก
<laughs>
ไม่เห็นนะ เป็นกาด
เป็น
อ๋อเป็นกาดใส่ตรงนี้
กาดใส่ไหมเสียข้างหน้า
กาดใส่กันตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะใส่ยังไงได้บ้างนะ อ๋อกาดกันหญ้าเนี่ย
อ๋อกันหญ้ากระเด็นขึ้นมาข้างบน
โอ้ถ้าอย่างเงี้ย
มันใช่ไหมล่ะ
ดูก่อน น่าจะใช่นะ เดี๋ยวถ้าหมุนมาปุ๊บ โอเค ถ้าหมุนมามันจะมาชนอันนี้ก่อน ไม่ชนหรอก
ชนไหมชนก็ไปไม่ได้ด้วย
ชนก็ไปไม่ได้อยู่ดี ถ้าตามแมนนวลเขาก็ใส่ฝั่งนี้แหละถูกละโอเคครับนี่ประกอบเสร็จหมดแล้ว ตรงนี้อะไร ตรงนี้เป็นตัว ล็อกครับนี่เราจะปรับองศามัน องศาตามนี้ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็นด้ามสไลด์ ยืดได้หดได้ เดี๋ยวFarmerBoyลองให้ดูก่อนแล้วกัน นี่นะครับยืดออกสุด ก็มันก็จะพอดี เอา เดี๋ยว
เอาหญ้าตรงนี้ก็ได้
มาตรงนี้เลยครับ เอาหญ้าหลังบ้านก็ ตอน ทำงานจริงๆก็แนะนำว่ามีเฟกชิลมีแว่นตาอะไรนะครับตอนนี้ FarmerBoy จะลองเฉยๆไม่ได้ทำงานจริง เดี๋ยวลองดูก่อน เอาแบตมาให้หน่อย
<laughs> อันนี้เป็นมุกเนี่ย
ไม่ครับ ลืมจริงครับ
<laughs>
แบตก็โอเค กดปุ่มก่อนแล้วค่อยบีบครับ
ยืนอยู่ข้างหลังด้วยนะ หญ้ามันรกมาก
ก็ต้องระวังก้อนหินเดี๋ยวต่อไป
ใช่
FarmerBoy ให้คุณแม่บ้าน
ได้ประมาณนี้
ลองทำดูครับมา
แบบไหน เอามือซ้ายจับเหรอ
มือซ้ายจับไม่ใช่ที่โอ้โหก็มือซ้ายจับ
นี่ แล้วกดตรงไหน
แล้วมือขวาก็บีบปุ่มก่อน
ตรงนี้เหรอ
กดปุ่ม นี่กดปุ่มนี้ก่อน
กดปุ่ม
ปุ่มสีดำแล้วก็บีบเข้า
บีบแบบไหน
โอ้โหก็ให้มันทะมัดทะแมงดู
อ๋อ
เดี๋ยวคุณแม่บ้านลองครับ
จะเป็นไหม
ลองดู ถ้าผู้หญิงทำได้ก็ผู้ชายก็สบายครับ <laughs> โอ้ยช้าๆหน่อยสิ
เอามันก็รัวๆไง
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
ถ้ามันน้ำหนัก
วิดีโอรีวิว unbox เครื่องตัดหญ้าแบบ มา ใช้คำว่าสำหรับบ้านสำหรับ งานสวนเล็กๆน้อยๆครับแต่ถ้า งานแบบ เป็นงานที่แบบเยอะๆหน่อยก็แนะนำว่าใช้รุ่นใหญ่กว่านี้หรือเป็นเครื่องยนต์นะครับ ก็ อันนี้ก็ คุณแม่บ้านอยากได้มาตัดหญ้า คุณแม่บ้านอยากทำเองก็เลย ลองสั่งซื้อมาให้คุณแม่บ้านลองใช้ดูครับ ถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
โอเคครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็เดี๋ยว FarmerBoy แปะลิงก์ไว้นะครับ เดี๋ยว ก็ถ้า
เบา
ถูกผิดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยครับเพิ่ง แกะกล่องลองใช้เหมือนกันครับ ก็หวังว่า เดี๋ยวที่ Extragarden น่าจะ <laughs> แปลนครับ น่าจะ หญ้าน่าจะหมดไวๆนี้ครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ